ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mountain boy TAO นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับห่างหายไปกันนานมากวันนี้เราก็จะมาสอนสั่งซื้อสินค้าบนแอป Lazada หรือไม่ก็ Shopee นะครับสอนสั่งซื้อก็เปรียบเทียบราคากันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องคิดไว้เลยสิ่งที่เราอยากได้คืออะไรแล้วเราอยากได้มันมาเพื่ออะไรสิ่งที่เราจะซื้อในวันนี้นะครับก็จะเป็นฟิล์มกันรอยโทรศัพท์ของผมเนี่ยคือแบบเห็นไหมแบบ ดูในกล้องแค่แบบมันไม่ค่อยแตกนะคือแบบมองในจอนี่มันโอ้ยแตกมากก็แบบเพื่อนเอาไปถ่ายรูปเซลฟี่อันนี้โอ้ไอ้เต้ามึงก็ควรเปลี่ยน ฟิล์มกันรอยได้นะแม่งจะแตกก็คือเราจะมาสั่งฟิล์มกันรอยของเจ้ามือถือโทรศัพท์ Oppo A9 2020 นะคะจริงๆใครจะสั่งซื้อสินค้าอย่างเนี้ยคือเราต้องดูให้ละเอียดก่อนนะก่อนจะสั่งซื้อนี่ผมมีเคสหนึ่งที่อยากจะเล่าเพิ่งสดๆเลยอันนี้ iPad ที่นะผมเอามาคือพินคีย์บอร์ดอันเนี้ยเนี่ยแป้นพิมพ์เขา เฮ้ยเราทำตกไม่ได้เราจะคืนสินค้าอยู่เนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นแป้นพิมพ์เขาครับ ก็นี่ก็จะเป็นเคสนะครับเคสสำหรับใส่ไอ้เจ้าตัวนี้ มันเหลือขอบเนี้ยก็เลยต้องคืนสินค้าไงคือก่อนคืนอ่ะคือเราต้อง เก็บคู่มือ สินค้าเขา ให้อยู่ในสภาพเดิมแล้วนะครับอันนี้ก็ได้ทำการคืนไปเรียบร้อยแล้วรอเขาอนุมัติแล้วก็ ตีของกลับ นี่วันนี้เราก็จะมาซื้อฟิล์มกันรอยของ Oppo A9 2020 นะครับแล้วก็เขียนเข้าไปเลย Oppo A9 2020 นี่ก็จะเป็นฟิล์มกันรอยใช่ไหม อะไร เป็นกระจกใส มันได้3ชิ้นเลยท่านผู้ชมอันเนี้ย คือเนี่ย พอเราเลือกใส่รถเข็นเสร็จเรายังต้องดูรายละเอียดนะนี่ข้างล่างนี้รายละเอียดของเขาเขียนไม่หมดเลยเห็นไหมอะไรอ่านไปกูไม่คิดจะอ่านกูมาดูเขารีวิวก่อน วิธีการเลือกซื้อนะครับก็จะดูที่รูปแรกเลย รูปแรกแบบหนึ่งรูปอะวิดีโอในภาพเนี่ย หนึ่งรูปอะเห็นไหมมันจะเขียนว่ารายละเอียดพวกนี้มันมีข้อมูลเลยแต่ไอ้สว่านเนี่ยมันเจาะไม่เข้ามันไม่จริงหรอกคือโทรศัพท์เหล็กยังเจาะเข้าเลยในช้อปปิ้งเราไม่ได้นะเลือกซื้อ นี่สมมุติเราจะซื้อสเก็ตบอร์ดเรากดเข้าไป ผมซื้ออะไรนะไม่ใช่เว้ย เรากดซื้อสินค้า ซื้อสินค้ากดซื้อสินค้ามันจะให้กรอกรายละเอียดนะคือผมเคยเขียนที่อยู่ฮะอะไรพวกนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะชำระเงินคือเรายังไม่ต้องชำระนะแล้วก็กดไปที่ ชำระเงินชำระเงินมันนี่เนี่ยคือมันจะมาที่หน้านี้เด้งมาที่หน้านี้ใช่ไหม แล้วมันจะให้กรอกรายละเอียดเนี่ยอยู่สำหรับจะส่งนะครับก็จะเป็นเต่าซูอันนี้เบอร์แฟรนจังหวัดเชียงใหม่มันนี้ก็กรอกตามไปแล้วก็เขาจะมีข้างล่างนะครับก็จะมีช่องทางการชำระเงินนะครับก็ถ้าใครมีโค้ดอ่ะก็สามารถใช้โค้ดได้กด สั่ง สินค้า เราสั่งสินค้า นี่ใครที่เชื่อมต่อธนาคารเนี่ยธนาคารเนี่ยผมเชื่อมต่อธนาคารกรุงไทยอย่างนี้มันจะ โยงให้เลยนะถ้าใช้อีเมลเดิมคือผมแค่สอนถึงตรงนี้ก็พอนะคืออันนี้เป็นเคสที่ผมจะสั่งซื้อวิธีการสั่งซื้อใน ช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็แบบ โอนเงินตอนนี้เราไม่โอนนะคือเราจะโอนทำไม เราแค่สาธิต <laughs> คือใครที่ไม่ได้ชำระเงินนะนี่มันจะมาค้างหน้านี่เห็นไหมการสั่งซื้อไอ้ครั้งนี้ก็จบไปนะต่อไปเราจะสั่งซื้อจริงนะก็ไปที่รถเข็นพอกดรถเข็นใช่ไหมแล้วก็ผมอยากได้มา2อันคือก็กดบวก เนี่ยได้มา2อันแล้วก็ กดติ๊กถูกเลย ชำระเงิน มันจะเด้งมาหน้านี้เลยมันจะให้กรอกรายละเอียดเนี่ย สั่งซื้อที่จะเก็บเงินปลายทางอ่ะเรื่องลงมาข้างล่างสุดเห็นไหมมันจะเขียนไว้ว่าการเก็บเงินปลายทางแต่ผม ไม่เก็บเงินปลายทางก็คือแบบต้องพกเงินสดไปที่ไหนมาไหนก็ แบบถ้าไปโรงเรียนก็ต้องพกเงินสดไปเนาะ คือผมขี้เกียจแล้วไงคือผมแบบ เอาไงเอากันทางที่สะดวกสุด ก็แบบ ทัวร์เลยหรอวะ คือถ้าเราไม่ต้องกลัวเลยนะไอ้อะไรเนี่ยคือถ้าเราสั่งของจากใน Shopee หรือไม่ Lazada พวกนี้เรามีสิทธิ์ฟ้องร้องคือหรือว่าเราก็ถ้าเขาแบบไม่เอามาสินค้าจริงๆเราไม่ ได้สินค้าจริงๆเราก็มีสิทธิ์ฟ้องร้องได้นะคะอย่างเนี้ยนะครับ เราก็กด ชำระเงินไป เนี่ยคืออีเมลผมมันจะเชื่อมต่อกับ wallet ครับบัญชีธนาคาร โอ้เยอะแยะ เนี่ยตอนนี้มันก็เขียนเสร็จแล้วนะ การชำระเงินสำเร็จเนี่ยมันก็เขียนไว้คุณได้ชำระเงิน150 บาท ว้าวผมได้รางวัล พิเศษ5เหรียญด้วยเราเก็บเลย ทิ้งเราเก็บแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้าของเรานะครับ วันนี้เราก็ มาสอนแค่นี้นะครับการสั่งซื้อสินค้าของเราก็ จบเพียงเท่านี้ครับนี่ก่อนที่เราชำระเงินเสร็จมันจะเขียนไว้ว่า เตรียมการจัดส่งนะครับปังนี่ตามรูปนี้เตรียมการจัดส่ง เราจะได้สินค้าเร็วๆนี้อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปติดต่อกันนะครับก็ห่างหายไปนานพอสมควรเลยเนาะก็ ติดภารกิจบางส่วนติดธุระบางส่วนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องจากลาไปเท่านี้ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับ